สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่นะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ ก็วันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอนะครับ เป็นรถ Suv นะครับ หรือ Ppv นั่นเองนะครับ เป็นรถครอบครัวที่เรียกได้ว่าราคานะครับ เบามากนะคันนี้นะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด วี นะครับ เป็นเบนซินนะครับ สลับ อ่า LPG นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สีดำเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะ ใครนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับรถครอบครัวนะครับ ผ่อน แปดพัน นะครับ แบบฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะ ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบ นะครับ เป็น เขาเรียกว่าหน้ายักษ์ไฟหักนะครับ โฉมนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สลับสีเทาแบบนี้นะครับ ตัวหน้ายักษ์เนี่ยจะมีเป็นเครื่องดีเซลและเครื่องเบนซินนะครับสำหรับคันนี้เป็นเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด แท้เดิมโรงงานนะครับ ก็จะเป็นโคมหน้าดวงหลักเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหยักแบบนี้เลยนะครับ เขาเลยเรียกว่าหน้ายักษ์ไฟหักนะครับ เป็นไฟดวงหลักโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นไฟไฟสูงเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ โคมใสๆไม่มีแตกร้าวนะครับสำหรับรถ Fortuner คันนี้นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ใครกำลังมองหานะรถ Ppv นะคันนี้เลยนะครับ มารีบเลยนะครับ จะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ คันนี้กันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อยู่ด้านล่างนะ ไฟตัดหมอกนะครับ กันชนนะครับ แนบสนิทนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีบิดนะครับ ไม่มีกิ๊บล็อก ไม่มีแตกนะครับ เป็นตัวถังแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้หล่อมากนะครับ นี่โลโก้ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับ เป็น โลโก้แสดงรหัสเครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ มีโป่ง มีคิ้วล้อหน้ามานะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมล้อแม็กนะครับ เป็นแม็ก ที อี นะครับ เป็น Te สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับ ออฟลึกมากนะครับ ดูนะครับ มือผมนะ เข้าไปนี่ครึ่งมือแล้วนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้มาพร้อมยางนิโตะนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นยางนิโตะแท้นี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ช่วงล่างทำมาใหม่เรียบร้อยนะครับ อัดน้ำมันอัดอะไรเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปคุ้มมากคันนี้นะครับ ผ่อนเพียง แปดพัน เท่านั้นนะครับ สำหรับ Toyota Fortuner สีดำดุดุหล่อๆคันนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับ ฝั่งมาครบๆเลยนะครับ มีกันศาสตร์นะครับ ทั้งสี่บานเลยนะ เป็นกันศาสตร์แท้นะครับ Fortuner นะครับ แหลกหลังคามีเรียบร้อยนะครับ ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะ และที่สำคัญคือรถปี สองพันสิบ แต่กระจกอ่ะเป็นกระจกแท้อยู่เลยนะครับ เป็นกระจกโตโยต้านะครับ ทุกบานนะครับ ด้านข้างก็จะมีชายบันไดนะครับ ใช้งานได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชายบันไดเป็นสีดำนะครับ คันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นโมเดลที่เรียกได้ว่า น่าสะสมนะครับ เพราะว่าราคาถูกมากๆนะ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็น ด้านหลังก็จะเป็น แม็ก ที อี เหมือนกันนะครับ เป็นล้อ ที อี นะครับ สีสีน้ำตาลไหม้นะครับ มาพร้อมยางนิโตะปี ยี่สิบ นะครับ ขนยางยังอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างหนึบๆนะครับ รถครอบครัวราคาแบบเบาๆผ่อนสบายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะ ส่วนกันชนด้านท้ายนะครับ ดูนะครับ ร่องกันชนนะครับ แนบสนิทนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะ ไม่มีกิฟไม่มีแตกหักนะ ต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับ โลโก้ตัว V นะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้านะครับ กระจกบานหลังนะครับ มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มเบอร์ แปดสิบ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เพราะว่ารถสไตล์นี้จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ พร้อมคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยเดี๋ยวไฮไลท์อยู่ด้านในนะครับ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota Fortuner อยู่ครบนะครับ มีกล้องมี Senser ครบเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้ครบ ครบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ สีรถนะครับ Senser กล้องถอยนะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ท่านใดนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ก็ เป็นไงล่ะครับ สะอาดมากนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถแท้เดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ ไม่มีรอยนะครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ แต่การใช้งานน้อยมากนะ คันนี้เลขไมล์เพียงแสนหกเท่านั้นนะครับ เบาะสามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับ เวลาตั้งก็กางลงมาอย่างนี้นะครับ ให้ล็อกตรงนี้ลงกับเหล็กด้านล่างนะครับ เครื่องมือยางอะไหล่ไม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมขายเลยนะ มีแอร์ตู้หลังมาด้วยนะครับ คันนี้นะ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับท่านใดนะที่สนใจนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะ ก็ไฮไลท์นะครับที่ผมบอกนะ นอกจากข้างนอกหล่อๆแล้ว ข้างในนี่สวยกว่านะครับ เดี๋ยวผมเข้าด้านนู้นแล้วกันเนาะ ข้างในนะครับเป็นเบาะเป็นสีเบจนะครับ หรือสีครีมนั่นเองนะ เพราะว่า ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยจะดูโปร่งนะครับ ดูกว้างแล้วก็ดูสะอาดตานะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยของคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เป็นสีก้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัยแบบมัลตินะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ พร้อมระบบ cruise control เนาะนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เท่านั้นนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมทำมาดีมากนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นชุดวิทยุแบบทัชสกรีนนะครับ มีกล้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงได้ไหมครับ
ใจ
เสียบอยู่ที่ประตู <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูจอนิดนึง ติดไหมเอ่ย นี่นะครับ เป็น เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ ไมล์แสนหกนะครับ ตัวจอเป็นระบบ Android นะครับ นี่นะครับ เป็นระบบ Android สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โทรศัพท์มือถือหรือมี Navigator นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังก็จะแสดงผลในจอนี้นะครับ แล้วก็มีชุดนำสัญญาณนะครับของ Sulex นะครับ สวยงามมากนะครับ แอร์เป็นระบบ automatic นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ Power Outlet ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่เดี๋ยวผม test Navigator ให้ดู ติดไหมเอ่ย ก็สามารถรับชม YouTube ได้นะครับ และที่สำคัญคือผมแอบดูสำเนาก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ผมก็ไม่ได้ดูด้วย เป็นรถมือเดียวนะครับ ตอนนี้โอนกรรมสิทธิ์เข้าเป็นบริษัทเพชรยนต์แล้วนะ สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องอีกนิดนึงนะครับ ว่าความเรียบร้อยของคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ห้องเครื่องของเจ้าตัวเบนซิน สองจุดเจ็ด เนี่ย หน้าตาจะแตกต่างจากเครื่องดีเซลเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวห้องเครื่องเบนซินนะครับ รหัส วี วี ที ไอ เหมือนกันนะ เป็น สอง ที อาร์ นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ตัวรถคันนี้เนี่ยผมแจ้งก่อนเพราะว่าเป็น LPG นะครับ ก็จะมีหัวฉีดแยกนะครับ เป็นของ LPG นะครับ ได้รับมาตรฐานนะครับ มีวิศวกรรองรับนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยแห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ ก็คือมันแปลกใจตรงไหนรู้ไหมเนี่ย รถนะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ แต่หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ทั้งตัวบนตัวล่างนะ แสดงว่าแบบเจ้าของเก่านี่รักมากนะครับ ใครได้คันนี้ไปนะคุ้มเลยนะครับ ตัวถังแท้เดิมนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบแห้งนะ เป็นของ จี เอส นะครับ โอ้สวยงามมากๆนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะของ Toyota เลยนะ รถคันนี้นะครับ ใครนะครับที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ราคาเบาๆนะครับ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ มีแล้วนะครับที่เพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ของ Toyota เลยนะครับ คันนี้เป็นแบบเครื่องเบนซินนะครับ มี LPG นะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับ กำลังเหลือๆนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้นะ ก็ราคาน้ำมันเบนซินก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนรักครอบครัวและสนใจรถสีดำดุๆคันนี้นะครับ พร้อมแม็กพร้อมยางปี ยี่สิบ นะครับ เครื่อง maintenance แล้วทุกอย่างนะครับ พวงมาลัยนี่ทำมาใหม่ rack เมื่อกี้ผมขยับมาผมรู้สึกว่านิ่มมากเลยนะครับ ทั้งช่วงล่างและเบาะ แล้วก็อัดเวลาเลี้ยวนะครับ handling ดีมากนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เป็น Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ สีดำดุๆคันนี้เลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องเพชรยนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ